ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KB Auto Review ช่องที่พร้อมพาทุกท่านไปเจาะลึกเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคต รถยนต์เครื่องบินเรือรบ หรือแม้กระทั่งรถถังสุดล้ำจากทั่วโลก ทุกสิ่งที่ขับเคลื่อนโดยกลไกและนวัตกรรมใหม่ๆ คือหัวใจของช่องนี้ และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับสุดยอดรถถังแห่งรัสเซียที่ได้รับการพัฒนาและยกระดับประสิทธิภาพมาอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือ T-14 Armata รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือเป็นการพลิกโฉมยุทธวิธีของรถถังในสนามรบยุคใหม่ T-14 Armata คือรถถังหลักของรัสเซียที่ได้รับการออกแบบโดยบริษัทอุราวากอนซาวอตโดยพื้นฐานแล้วมันไม่ใช่แค่เพียงรถถังทั่วไป แต่คือแพลตฟอร์มการรบอัตโนมัติที่รองรับการบรรจุเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดเท่าที่เคยมีมา ตัวรถมีการพัฒนาโครงสร้างใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ระบบเกราะ ระบบขับเคลื่อนระบบตรวจจับศัตรู และระบบป้องกันตัวเองแบบ Active Protection System ตัวถังของ T-14 Armata ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาโครงสร้างหลักจากต้นแบบรุ่นก่อนหน้า แต่ได้มีการเสริมเกราะแบบ Modular Composite Armor รุ่นใหม่ที่เรียกว่ามาลาจิต ซึ่งสามารถดูดซับแรงระเบิดจากกระสุนเจาะเกราะได้ในระดับสูง นอกจากนี้ยังมีการติดตั้ง Reactive Armor รอบคันแบบเอรารุ่นล่าสุดที่สามารถระเบิดสวนแรงระเบิดของอาวุธฝ่ายตรงข้ามได้ก่อนที่จะทะลุเกราะรถ อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ T-14 Armata แตกต่างจากรถถังรุ่นเก่าทั่วไปก็คือห้องคนขับที่แยกจากห้องป้อมปืน โดยลูกเรือทั้ง สาม คนประกอบด้วยผู้บังคับการพลขับและพลปืนจะนั่งอยู่ภายในแคปซูลป้องกันแรงระเบิด ซึ่งอยู่ตรงกลางลำตัวรถโดยไม่มีใครต้องเข้าไปในป้อมปืนเลย ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงขององค์การบาดเจ็บหากรถถังถูกโจมตีโดยตรง ป้อมปืนของ T-14 เป็นระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบไม่มีคนอยู่ด้านในใช้การควบคุมผ่านระบบกล้องและจอแสดงผลแบบความละเอียดสูง โดยป้อมปืนนี้ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร รุ่น สอง เอ แปดสิบสอง ถึง หนึ่ง เอ็ม ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะได้หลากหลายชนิด รวมถึงกระสุนแบบโปรแกรมเมเบิลที่สามารถกำหนดระยะการระเบิดได้ล่วงหน้า รวมถึงยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังจากลำกล้องปืนโดยตรงอีกด้วย นอกจากปืนหลักแล้ว T-14 ยังมีปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ติดตั้งด้านบนที่สามารถควบคุมด้วยรีโมทแบบ อาร์ ดับเบิลยู เอส และระบบป้องกันตัวแบบ Active Protection System หรือ เอ พี เอส รุ่นอัฟกานิสซึ่งประกอบด้วยเรดาร์ตรวจจับรอบทิศทาง กล้องอินฟราเรด และเครื่องยิงระเบิดสกัดกระสุนที่พุ่งเข้ามาได้อย่างแม่นยำ ระบบขับเคลื่อนของ T สิบสี่ Armata สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบใหม่รุ่น ซี เอช ที แซด สิบหก ที่มีกำลังถึง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าทำให้รถถังที่มีน้ำหนักประมาณ ห้าสิบห้า ตันสามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ระยะทางไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงการเร่งเครื่องตอบสนองได้ดีเยี่ยมด้วยระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติ สิบสอง สปีด และระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอนิวเมติกที่ทำให้การวิ่งในภูมิประเทศทุรกันดารเป็นไปอย่างมั่นคง ระบบการมองเห็นและตรวจจับของรถถังรุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่น่ากลัวของมัน เพราะมีการติดตั้งกล้องหลายชุดรอบคัน รวมถึงกล้องเทอร์มัลและ night vision ที่ให้ภาพคมชัดในทุกสภาพอากาศและเวลาพร้อมระบบ เอ ไอ วิเคราะห์ภาพและแยกแยะวัตถุแบบอัตโนมัติ รวมถึงระบบเลเซอร์วัดระยะและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบ Bird Eye View เพื่อให้ผู้บังคับการสามารถประเมินสถานการณ์รอบตัวได้อย่างรวดเร็วแม่นยำ T สิบสี่ ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบสื่อสารของสนามรบผ่าน Data Link ที่ทันสมัยที่สุดสามารถแชร์ข้อมูลตำแหน่งศัตรูและข้อมูลภารกิจไปยังรถถังอื่นเครื่องบินไร้คนขับหรือหน่วยรบภาคพื้นได้ทันทีอีกทั้งยังสามารถรับคำสั่งจากศูนย์บัญชาการภาคสนามหรือจากดาวเทียมควบคุมกลางเพื่อประสานงานการรบแบบเครือข่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบควบคุมการยิงของ T สิบสี่ เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบมี เอ ไอ ช่วยคำนวณการเล็งเป้าหมายวิเคราะห์ลมความเร็วและการเคลื่อนไหวของเป้าหมายแบบเรียลไทม์ก่อนสั่งยิงอัตโนมัติทำให้สามารถยิงเป้าหมายที่เคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูงหรือหลบหลีกได้แม่นยำในระดับสูงมาก ด้านในของห้องคนขับยังมาพร้อมหน้าจอสัมผัสระบบดิจิทัลแบบ Full เอช ดี สี่ เค แสดงข้อมูลการรบทั้งหมดตั้งแต่พลังงานความเร็วระดับเกราะการเชื่อมต่อและการตรวจจับเป้าหมายในรูปแบบภาพเสมือนจริงแบบ เอ อาร์ ทำให้ลูกเรือสามารถควบคุมการทำงานของรถได้อย่างง่ายดายแม้อยู่ในภาวะกดดันสูง T สิบสี่ ยังมีระบบต่อต้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยที่สุดสามารถป้องกันคลื่นสัญญาณรบกวนหรือการแฮ็กเข้ามาควบคุมจากภายนอก รวมถึงมีระบบป้องกันอาวุธนำวิถีที่ใช้การเล็งด้วยเลเซอร์หรือคลื่นเรดาร์ โดยใช้เทคโนโลยี soft kill และ hard kill ควบคู่กันไปเพื่อสร้างม่านป้องกันหลายชั้น แม้จะเป็นรถถังหนักแต่ T สิบสี่ ยังสามารถเคลื่อนที่ในเมืองหรือเข้าโจมตีอย่างแม่นยำในระยะประชิดได้ด้วยระบบอัตโนมัติที่วิเคราะห์เส้นทางแบบเรียลไทม์พร้อมระบบเบรกฉุกเฉินและสามารถถอยกลับหรือเปลี่ยนทิศทางได้โดยไม่ต้องหมุนตัวทั้งหมด อีกทั้งยังสามารถตั้งค่าการทำงานแบบไร้คนขับในกรณีที่ต้องการลุยเข้าเขตเสี่ยงสูงหรือกับดักระเบิดได้อีกด้วย ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังมีการอัปเกรดระบบส่งพลังงานและควบคุมความร้อนของป้อมปืน เพื่อให้สามารถยิงได้ต่อเนื่องยาวนานโดยไม่เกิดความร้อนสะสม ส่งผลให้ความสามารถในการยิงรัวและการเข้าประชิดเป้าหมายได้ดียิ่งขึ้น T สิบสี่ ยังได้รับการติดตั้งระบบตรวจจับเคมี นิวเคลียร์และชีวภาพเพื่อให้สามารถปฏิบัติการในสนามรบที่มีการใช้สารเคมีหรืออาวุธนิวเคลียร์ได้ โดยมีระบบปิดผนึกห้องคนขับและระบบฟอกอากาศภายในพร้อมระบบสำรองอากาศบริสุทธิ์ เมื่อเทียบกับรถถังหลักรุ่นอื่น ๆ ของโลกในปี สองพันยี่สิบหก เช่น เอ็ม หนึ่ง เอ สอง เซฟ วี สี่ จากสหรัฐอเมริกา Leopard สอง เอ แปด จากเยอรมนี หรือ Type สิบ จากญี่ปุ่น T สิบสี่ Armata ถือว่าเป็นรถถังที่นำหน้าไปอีกขั้นด้วยเทคโนโลยีไร้คนขับ ระบบ เอ ไอ ควบคุมการยิงอัตโนมัติ และระบบป้องกันที่ครอบคลุมหลายมิติ แม้ในปัจจุบันจะยังไม่มีข้อมูลการผลิตในจำนวนมาก แต่รัสเซียได้ระบุว่าการผลิต T สิบสี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จะเข้าสู่สายการผลิตหลักอย่างเต็มรูปแบบ โดยเน้นการใช้ในกองกำลังรบพิเศษระดับสูง และอาจมีแผนขายให้ประเทศพันธมิตรบางประเทศในอนาคตหากผ่านการทดสอบในสนามจริง สรุปแล้ว T สิบสี่ Armata สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือการแสดงพลังเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูงของรัสเซีย ที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้พร้อมรบในทุกสภาพสงคราม ด้วยความเร็วความอัจฉริยะและการป้องกันที่ครบเครื่องแบบไม่มีใครเทียบเทียมได้ในตอนนี้ หากคุณชอบวิดีโอรีวิวแบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง KB Auto Review เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่เกี่ยวกับรถยนต์ รถถังเครื่องบินและเทคโนโลยีด้านยานพาหนะสุดล้ำจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า